เลยนะคะ
มาถึงเรื่องราวถามไปดีกว่าผู้จัดการของคุณแม่
ใช่
ปกติดูแลกันยังไงคะ ผู้จัดการส่วนตัว
ก็ปกติก็สมมุติว่าถ้าเกิดติดต่องานหรืออะไรเงี้ยก็เข้าระบบบริษัท
เออ
ปลายปีก็จะมีโบนัสให้ แล้วของแม่นี่ก็คืออย่างปีที่แล้วก็ได้ไป600,000
เออ
กว่า
อืม
แล้วก็มีพาไปเที่ยวต่างประเทศมีตั๋วเครื่องบินต่างประเทศให้
อืม
หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากไปกับฉันก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออน่ะของหนูก็คล้ายๆกัน มีเรื่องเดียวที่เสีย
ทำไม
ถ้าเกิดสมมติว่าผู้จัดการไปล่ามาลวงใครผู้ชายคนไหนช่วยส่งคลิปมาก่อน จะได้ประจานก่อนที่ข่าวจะลงนะ เออแล้วก็ขโมยของกินของดารา
<laughs> เอออันนั้นของโบโกะ <laughs> จริง
นอกนั้นดีหมดเรื่องเงินไม่เคยนะ
ใช่ขน
พี่โลเปะเรื่องเงินมาก
มแม่หายประจำ
ของกินในตู้เย็นหาย ไม่ลีโอก็ช่างแต่งหน้าครับผม
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
เออไม่ก็คอสตูม
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องที่สะเทือนวงการเนี่ยนะคะเป็นคือมีเพจนะก็เรียกว่า ขาเผือกขาเมาส์เขาเมาส์กันเลยค่ะ เพจหนึ่งเข้ามาประจานเขาเขียนอย่างนี้เลยนะคะ มีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่า
เป็นนิทานนะ
ของ เป็นนิทาน
เออ
ของวีรกรรมผู้จัดการตัวดีจนหลายคนต้องลองหยีไม่ขอร่วมงานด้วยเทกระจาดรัวๆโกงเงินค่าตัวใส่สีตีไข่ให้คนในสังกัดตีกัน
นิทานเรื่องนี้เขาก็เล่าว่าผู้จัดการท่านหนึ่งเนี่ยบอกดาราราคาหนึ่ง บอกลูกค้าราคาหนึ่ง แล้วให้ลูกค้าเนี่ยโอนเข้าเงินมาบริษัทนะ แล้วค่อยแบ่งให้ดารา ดาราก็เชื่อใจ แต่พอความจริงปรากฏแทบกรี๊ดเลย ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ วีรกรรมที่ทำมันยังมีมากกว่านั้น คอยยุแย่คนในทีมเนี่ยทะเลาะกันเพราะถ้าพวกเขาทะเลาะกันจะได้ไม่ต้องมาเจอกัน
อ๋อ
ความก็จะได้ไม่แตก ไปปั่นว่ารุ่นพี่เกลียดรุ่นน้อง ไปปั่นว่ารุ่นน้องอิจฉารุ่นพี่ จนแต่ละคนเกลียดกัน ขอไม่เจอหน้ากัน แต่ถ้าว่าความจริงมันโป๊ะเพราะพวกเขาแล้วก็กลับมาเจอกันพอความจริงมันแตกก็กอดคอกันร้องห่มร้องไห้โอ้
นี่ ที่เล่ามานี่ยังไม่จบนะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะนางคนนี้ยังเอาข่าวของดาราในสังกัดซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นข่าวไม่ดีใส่สีตีไข่หรือบางทีก็เป็นการกุข่าวขึ้นไปเล่าให้นักข่าวฟังเจอวีรกรรมแบบนี้เป็นใครก็เทกระจาดละค่ะมาครบทั้งเรื่องเงินเรื่องเสี้ยมเรื่องปล่อยข่าวมั่วเลยนะคะ
อืม
เท่านั้นแหละพอเพจดังกล่าวโพสต์ไปแบบนี้นะคุณผู้ชม
เออ
ชาวเน็ตก็เชื่อมโยงไปเอ๊ะจะใช่ผู้จัดการของพลอยเชอร์มานลิเดียสลันรัตน์หรือเปล่าเพราะสองคนนี้พร้อมใจกันเทผู้จัดการที่ออกมาประกาศไงว่าจากนี้ไปไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้จัดการคนนี้อีก
หรอ
อย่างนี้เลยแล้วก็พอดูชื่อผู้จัดการก็ชื่อเดียวกัน
เออ อืม
เรื่องนี้นะก็ไม่รู้แหละว่าใครจะเป็นผู้จัดการสุดแสบเอางี้เล่าอย่างนี้คุณผู้ชมสมมุติว่า ติดต่อ บุ๋มติดต่อให้บุโกะบุ๋มเป็นผู้จัดการให้บุโกะบุ๋มบอกว่าขอโทษนะ
อืม
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ทางตกมันบันเทิง
อ่ะฮะ
บุโกะ แม่มีให้2 ล้าน แม่มีให้2 ล้านแต่แม่ขอหัก 30% นะ
ก็คือล้านหนึ่งหัก300,000น่ะ
ประมาณนั้น
ก็คือ2 ล้านก็คือ600,000
แม่ได้600,000หนูได้ไป1.4 ล้าน นึกภาพออกใช่ไหม
ล้านสี่โอเคโอ้โหแม่หักโหดเหมือนกันนะเนี่ย
1.4 ล้าน นะ เอา 30% ไง
โอเคโอเคแล้วหักแค่นี้พอแล้วนะอย่ามาหักเพิ่มนะ
เอา 30% แต่บังเอิญตอนหลังบุโกะมารู้ว่าจริงๆแล้วบุ๋มอะได้จากตกมัน5 ล้านบาท
หาแม
นั่นห่มายถึง3 ล้านบาทที่ฉันได้เปล่าๆฟรีๆเลยและอีก
แม่ก็มาได้อีก 600,000หรอ
600,000 และได้600,000จากบุโกะอีก
สรุปแม่ได้เท่าไหร่อ่ะ3 ล้าน 6
3 ล้าน 6
แล้วหนูได้ล้านสี่แม่น่าเลือดเหมือนกันนั้นเนี่ย
ก็คือนี่ไงวีรกรรม
ลีโอเธอเป็นป่ะเดี๋ยวฉันเช็คก่อนสิ
ผู้จัดการคนนี้ไง <laughs>
เอ้ยยังไงอะลีโอเธอ
ไม่แล้วแบบนี้ขอโทษนะเท่าที่ฉันรู้มาในวงการบันเทิงไม่ใช่ผู้จัดการคนนี้คนเดียว
หรอแม่มันจะมีโหดขนาดนั้นเลยหรอี
โอ้ย ม ที่แบบทะเลาะกันขึ้นลงขึ้นศาลกันก็มี อย่างนี้เลยคุณผู้ชมแต่ถามว่าดาราทำอะไรได้ไหมมันบางทีมันอยู่ที่ตัวใบสัญญา
หรอ
ตัวใบสัญญาที่คุณเขียนกันอะว่าระหว่างตัวคุณกับตัวดาราเองอะตกลงกันยังไง แล้วก็ระหว่างตัวคุณกับบริษัทอะตกลงกันยังไงแต่เพียงว่า
แต่ถ้าเราเซ็น paper ไปแล้วก็ลำบากนะ
แต่มันเสียความรู้สึกเข้าใจใช่ป่ะมันเสียความรู้สึก
เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงไม่รู้แต่อันเนี้ยที่เราอ่านเนี่ยมันไม่ใช่ใครนะเพราะเขาบอกเป็นนิทาน
เป็นนิทาน
เราก็อ่านนิทานให้คุณผู้ฟังฟังให้เฉยๆ
ก็เพราะมันมีกรณีตัวอย่างและคนชาวเน็ตก็สงสัยกันไปเองว่าคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเพราะมันเห็นประกาศของดาราไงก็แค่นั้นแหละ
แล้วก็ผู้จัดการแม่บุ๋มเนี่ยมีเรื่องเดียวที่ชอบโทรศัพท์มาหาหนูดึกๆดื่นๆ
เรื่องอะไร
ศิลปินเกาหลีอยู่เกาหลีซื้อบัตรคอนเสิร์ตอยู่แถวไหน
<laughs>
เนี่ยโทรมาแค่นี้เลย
แค่นี้แหละเธอก็วุ่นวายอยู่แต่เกาหลีอะ
เธอยังไงคนนี้ยังไงเธอ
แล้ววันๆ
ฉัน
ก็ลงแต่อาหารเกาหลีไม่ได้ลงรูปดิฉันโปรโมทอะไรเลย
แล้ววันๆนะชอบบอกเดี๋ยวพี่เอาบัตรอันนี้มาให้เอาบัตรมาให้นะแต่มันใช้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง ขอประกาศหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทางนู้นกล้องทางนู้นน่ะทางนู้น
ทำไมเขามาหาแฟนในรายการเหรอ
ใช่ใช่ใช่ บัดดีลูกบัดดี
แล้วก็มาให้ลูกแต่งหน้าก่อนเลย นี่นักศึกษาแพทย์นะ
<laughs> ค่ะค่ะ
นะวันก่อนยังเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรียนแบบด้วยกันนะ
ใช่
วันก่อนเรียนเดินแบบไปเจอกันที่โรงเรียนเดินแบบ
ไม่แต่เขาไม่กล้าไปเดินแล้วนะเขาบอกว่าพี่บุโกะดูมุ่งมั่น <laughs>
ทำไมอ่ะ ว้า ก็คือคลาสเดียวกันนะจ๊ะ
โอ้ หนูแค่ปรับบุคลิกภาพแต่พี่ๆทุกคนเขาดูเอาชนะ
เดี๋ยวไปกันอีกได้อะ
<laughs> นะ แต่เพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่า ลูกสาวอยากมีแฟน
หรอ
ค่ะ
ประกาศหาแฟนตรงนี้ด้วยหรอ
ให้มีประกาศหาแฟนให้เลยเนี่ยก็ส่งสมัครมาทาง
ได้เลยเหรอ
NineEntertain นะคะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็พาไปงานวันที่12ด้วยเผื่อเจอนะ
ค่ะ <laughs> นะได้